สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แพรกฤชพรแจ่มจำรัดนะคะ ปัจจุบันทำงานเป็นพนักงานไอทีบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งค่ะ
พาวนะคะกัญจพรจันจำรัดค่ะ ปัจจุบันก็เป็นไอทีเหมือนกันค่ะ อยู่บริษัท True Corporation ค่ะ
ก่อนที่แพรกับพราวจะเข้ามารู้จักพระเจ้าอะค่ะ แพรกับพราวเป็นคนที่เกเรมากๆ เป็นคนที่สำมะเลเทเมา เป็นคนที่ใช้คำพูดรุนแรง กับคนรอบข้างมากๆ ทั้งกับเพื่อนกับครอบครัวอย่างเงี้ยค่ะทำให้ครอบครัวไม่เข้าใจ แล้วก็ตอบสนองเรากลับมาด้วยคำพูดที่รุนแรงเหมือนกัน จนสุดท้ายค่ะ เราเลยตัดสินใจที่จะ ไปเรียนมหาลัยที่ไกลบ้าน เพราะว่าเราไม่ได้อยากเติบโตในสังคมนี้แหละ เราอยากออกไปใช้ชีวิตของตัวเอง อยากห่างไกลจากครอบครัว เพื่อที่จะเราจะต้องไม่ต้องมานั่งทะเลาะเบาะแว้งกัน
หลังจากเรียนจบนะคะ ก็แพรวกับพาวก็กลับมาใช้ชีวิตที่กรุงเทพ แต่ว่ามันมีจุดตรงที่พาวเสียใจกับเรื่องที่มันค่อนข้างรู้สึกว่าตัวเองเหมือนเป็นคนที่ไม่มีความพยายามอะไรเลย พาวถูกคนที่พาวรักมากๆค่ะ เขามาพูดว่าพาวไม่มีค่า แล้วก็ ไม่เคยเห็นความพยายามที่จะทำอะไรเพื่อเขาเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยรู้สึกว่าไม่สามารถเอาตัวเองลุกขึ้นมาได้เลยค่ะ ก็เลยตัดสินใจทักไปหาเพื่อนที่เป็นคริสเตียน แล้วเพื่อนก็เลยชวนมาโบสถ์ ตอนที่แคนดี้ชวนพาวมาที่โบสถ์ ณ ตอนนั้นพาวรู้สึกแค่ว่าพาวต้องไป พาวก็เลยตัดสินใจที่จะไปวันนั้นเลยค่ะ ความคาดหวังที่มาโบสถ์จริงๆตัวเองไม่ได้คาดหวังกับสิ่งที่จะได้รับด้วยซ้ำค่ะ แต่พอไปโบสถ์ มันกลับ เหมือนโดนเติมให้เต็มล้นเลยค่ะ
เหตุการณ์วันนั้นนะคะที่น้องมาที่โบสถ์อะค่ะ ก็มีน้องคนหนึ่งเดินเข้ามาด้วยรอยยิ้มเลย แล้วก็ มาจับมือมากอด แล้วก็มานั่งร้องไห้ด้วยกันว่าแบบ พี่เป็นอะไรพี่ไม่ต้องกังวลนะ พระเจ้ารักพี่นะ คือมันเป็นความรู้สึกที่ว่า อบอุ่นจังเลยอะคือทำไมคนที่เราไม่เคยรู้จักเขาถึง ทำแบบนี้กับเรา ทั้งๆที่คนที่เรารู้จักเองแท้ๆยังไม่เคยทำอย่างนี้กับเราอะค่ะ ก็รู้สึก ร้องไห้ไปด้วยกัน แล้ว ก็ดีใจที่อย่างน้อยก็มีใครสักคนที่รับฟังณวันนั้นเลยอะค่ะ
ความรู้สึกของพาววันนั้น บอกตรงๆว่ามันเป็นวันที่แย่วันหนึ่ง แต่พอมาเจอพี่คนหนึ่งแล้วก็เจอผู้คนในโบสถ์ กับตอนที่ แป๊บนึงนะคะจะร้องไห้
ก็จะบอกว่ามันเป็นความรู้สึกที่ รู้สึกซาบซึ้งอย่างหนึ่งเพราะว่า หลังจากที่เราเรียนจบอะค่ะเราไม่ได้กลับไปหาแม่เนาะแล้วก็ไม่ได้คุยอะไรกับแม่เยอะอะไรขนาดนั้นนะคะจนเรามาเจอ คนที่โบสถ์อะค่ะมันก็เลยรู้สึกว่า เหมือนได้กลับบ้าน มันมีแต่คำปลอบโยนมีแต่คำปลอบใจมีแต่แบบอ้อมกอดที่แบบดีจังเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จน พี่เขาก็พาเราไป นมัสการพระเจ้าเนาะ แล้วเพลงแรกที่มันขึ้นมาคือเพลงเติมให้เต็มล้นนะคะก็เลยรู้สึกแบบ
ได้เติมเต็ม
เหมือนเราถูกเติมเต็ม
ใช่ค่ะ พระเจ้าเข้ามาเปลี่ยนแพรวจากภายในค่ะจากคนที่นิสัยหยาบกระด้างไม่ฟังใครอะค่ะก็เรียนรู้ที่จะเข้าใจ ครอบครัวมากขึ้น
แพรวกับพาวกับครอบครัวดีขึ้นมากๆค่ะ แม่คอยอวยพรให้ทุกๆเรื่อง ไม่ว่าจะทำอะไรค่ะแล้วก็เวลาคุยกับแม่เราเปลี่ยนมาใช้เหตุผลคุยกันเหมือนเราสองคนกับแม่ต่างคนต่างปรับความเข้าใจกันเลยกลายเป็นว่าทุกๆการคุยกันนะคะมันจะมีเหตุผลที่เขากับเรารับได้ อยู่กันตรงกลางไม่มีอะไรที่โดดไปกว่าแล้วก็หรือด้อยไปกว่า
ก็ขอบคุณพระเจ้าในเรื่องนี้มากๆค่ะเพราะว่าเราอธิษฐานเผื่อแม่แล้วก็แม่จะตอบกลับมาเสมอว่าขอให้พระเจ้าอวยพรนะแม่ก็เข้าใจมากยิ่งขึ้นแม่ไม่ได้โกรธอะไรจริงๆมันก็ดีขึ้นมากๆแล้วค่ะ
วันนี้พระเจ้าไม่ได้แค่เข้ามาเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของแพรวและพราวนะคะแต่ว่าเข้ามาเปลี่ยนแปลงหัวใจของเราสองคนด้วยค่ะ
พระวจนะของพระเจ้าค่ะเข้ามาแตะต้องหัวใจของเราสองคนและเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราในช่วงที่ผ่านมาค่ะ
อยากจะหนุนใจกับทุกๆคนนะคะ สำหรับคนที่ไม่เคยเห็นคุณค่าของตัวเองหรือว่าไม่เคยได้รับความรักจากพระเจ้าอะค่ะลองมาหาพระเจ้าสักครั้งหนึ่งแล้วคุณจะพบว่าความรักของพระเจ้ามันยิ่งใหญ่มากๆค่ะเพราะว่ามีพระเจ้าในชีวิตอะค่ะเราถึงได้รู้ว่าความรักจริงๆมันเป็นยังไงค่ะ
แพรอยากหนุนใจสำหรับผู้ที่ยังไม่รู้จักพระเจ้านะคะให้เปิดใจต้อนรับพระเยซูเข้ามาในชีวิตค่ะเพื่อที่เราจะได้รู้ว่า กำลังใจความรักหรือแม้แต่เส้นทางในการดำเนินชีวิตอะค่ะมีพระเจ้าคอยเดินเคียงข้างเราไปเสมอและเราจะไม่ต้องกังวลอะไรเลยค่ะ เพียงแค่เรามีพระเจ้าในชีวิตค่ะขอพระเจ้าอวยพรนะคะสวัสดีค่ะ